ย่าด้กันได้กันไรอย่งองสอามสามสาวาาใ้ยยที่เนแแงแหหลายหลายอนีสามสามหอดได้หรอสามามสามพันสมพันบ้านสัมพันบ้านสามพันบ้าน อาอาพันในบานเลยสาม,ม,ามาสามเวบอกอ๋อถือพานในบานานใาเว้ยมันอิมมันอิมแหม ทีเดียวอไหมคะเอาแฮมครูข้างลูกป็ร้านมาเลยเสานนี้กวน่นนมสีดก่อนเสยอ่กสูตร่อนก็ต้องห่วง่ะนีีกับข้าเวลานานนี่ก็พอเงยก็ตายเลยนี่เทน่ยงเคลื่อนีหนึ่งสีไปเดียวก็ ไปลึกไปเอไปตรงไสีต e ัวตรงเลยนะแม่สามสตไว้ต้นใดกาตไ้ต้นดกันาดูี่นี่หดนี่ทุกคนะกองนึงนั้นสองล้านดิ คนเียวก็ไปเท่าไรแล้วกองเงี้ยบอกองไหนไม่รู้2ล้านกว่าเมาทําแรกเลยมาถามเสื้อกับบอสซึอใส่เสื้อหนังนะครบ้าๆใส่เสื้อหนังพี่เต้มีเข้าแล้วบังเข้าแล้วอะต้องซื้อใบกิโกนมาให้เนี่ยบังเข้าแล้ว

พอยังพอยังคุณแม่เอาบอกว่าผักแกนเอาไ้ปล่อยเด้อเพื่อได้เหนคุยเได้อาศัยเพึ่งต่อไปอยังเห็นพอ้หลายเนียพ่อังไงเดือทองร้านคือต่เดียวพอลุกแล้วกายมัน่คตังอะไรหลายนอะไรอาศัยน้ำเนะ